เป็นส่วนที่ทำงานในประเทศไทยนะครับ เกิดขึ้นภายใต้ความร่วมมือนะครับ ระหว่างรัฐบาลไทยและรัฐบาลเยอรมัน เนื้องานของ SUPA ประเทศไทยเนี่ยซับซ้อนน้อยกว่ามาเลเซียและก็อินโดนีเซีย เราแบ่งเป็น 3 ส่วนสำคัญนะครับ ส่วนบนสุดสนับสนุนนโยบาย ส่วนตรงกลางเองเราสนับสนุนเพิ่มขีดความสามารถขององค์กรและเจ้าหน้าที่ก้อนสุดท้ายก็คือว่าเพิ่มศักยภาพในการดำเนินงาน งานของ SUPA ประเทศไทยก็จะครอบคลุมทั้ง 3 ระดับ อีกส่วนหนึ่งเป็นแผนปฏิบัติการป่าพรุของประเทศไทย อีกอันหนึ่งที่จะเกิดขึ้น 70 กว่าจุดนั่นคือเซ็นเซอร์ที่เราจะติดตั้งในพื้นที่ ต่อไปเองแทบจะไม่จำเป็นต้องให้พี่ๆเจ้าหน้าที่ออกไปวัดมือเลย เพราะว่าข้อมูลจะเรียลไทม์เป็นรายนาที ก็ภายในปี 2572 มั่นใจได้ว่าระบบทุกอย่างก็จะทำงานโดยที่ท่านไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมด หวังว่าจะได้ สนับสนุนทุกท่านอย่างต่อเนื่อง แล้วก็หวังว่าเราจะมีโปรเจกต์ต่อๆไปในการสนับสนุนพื้นที่นะครับ